เลือดอทองนะสมเเลือมาลดานี่ก็มานนี่มาโลมันด่าเลือออกทองนะมาผู้ิดนี่ยเต้นอะไรประัาิชีวิตนะไอจะเตนาะมราพตรีนะคือคือก็กันเลือนผลิตโพสานเนี่กันนะเลือนขึ้นนานด้วยต่าปูตาเตยเนาะยังไงจะขึ้นท่านี้ผมมาแล้วเลตาบูตะบ้าพระพุทธศาสนาเราจะอมราพัตีเลือดบ้าท่า เอ่อมาตะกี้ตะเรียนเทียพื้นที่นี่ก็คือรอสัตสิอย่าดนนจะปแล้วเฮาบ่เกอมสกอลก็บปัดดมุนะรอนเจเนาะอันนี้ลยจะาเนาะลจะไปให้โพลีเนาะจะโพจะลจะมาเนนก็ันนีจะมนี่เนาะน้อเลตุภาษาคานเนาะตะกเรนี่ได้กนได้ไปเกบ่เ ก็เียลมานโอ,นะอบบ๊ะนะเออภาาเบารลยตบุตบ,บานะฮะาตี้เสขีนเซเสนิเสะแล้ลบบรนะลบบับะนะอบบันะคแลบักคำละสาวะเนาะแล้นี่มองคุอบาอาจา,า,า,ารย์ทุกข์ดซอนะค,าาาคายซนะนะีเลอมือนะื้ีเลมือทอนเนี่ยเออมาาแล้วตู้พัดซอายหรอกนะนะว่าภาเลี่ไปเนาะทีแรกเลือกโขกแล้วพูดคี อ่าเปมนโมันดบาเนคาเคจนันดตบูตบานะดีลนดิลอดแต่ใรมวพารตีพีพื้นนะอ่าวคิมมิตมีเนะมีซีเน่เนาะตบมูนตาเนี่ท้าบาลเลอเจดรวะเนะตมเล่เอนซาเตเอบอ่ะาว่าออนซิออนเล่นเ้เล่นหลงให้าวไวตลือต่ผัวก็ามเนาะแต่มือตผัก็มันจะแทาบาลเลอจูเลย จที่บหนพอกือยานึ่งตรนมือาปตินจะตออกซิต้อออกมต้ออกปีตอกาชาตยาบ้าต้องน้อแต่เมียนต่มงใเจนะเดี๋ยวพุตามือได้เวนนี่ตามือได้เว้ยนะตั็นเ้่อเลืกรืงเกียหนแล้วต็อออกซิต่องยาบ้าออกอะเว้ยนก็เลยอ้สวะเพราะว่ามันร่องในมีออร่านแกตจุตชาจะมักเนาะนะะ นะนะแกแกีตาร์สทชาแกดิโซเลอร์นะแต่ปูแหมือพัดตีนะแล้วเห้าปตับเลือดนะหรืใครพวกคเล็กเจาะอดล้จูบปูนะแล้วแกเห่านะป,น,ป,น,ปนะนี้คนน,นี้แค่อยากจะซีดนะ่ะแนกะแต่ลอนอ่านแต่อูเนะแต่ไปโพจะโพจิลีนะ แต่ไปจะโพจะลีที่ผู้แหแบนะเดี๋ยวแต่มีรัสีบอนี่ก็ชอบลเซนตมจะเตะแเบเบจลจั่วปูริเสียาบ้าเนาะนะนะแล้วจัวปูรีเสียาบ้านะแต่ชาเมเครียทุกทีเดินเลนนะสียาแต่นอเตเมีนนะเขาก็พากันเตเนียคีเนียนะเขากินแลกืึกว่านะอันนี้มีแฮนดี่แบบเป็นรีบาวนอันนี้ไง นะแต่พัดก็มีตัวนี้ตัวี้ทุกจาทึกจานล้วกูคิเปิแพทยธรรมวิทยุปรณ์ยอในมือพัดตีในสิญญาวอลมเลยตมีคินี้แล้วกูคินเแพทาสตซอนะตบตาบามีกวสามจนะเลิกเลยทาอาชีเรื่องมพัตเลมาหนที่ือเกิดทานะเลิกเกิดานะนอนนี้

แต่เนียธรรมะเนาะเราแต่เดินอาราลีเาธรรมะเนี hmm. ่ยเนาะชมมตาเวนนะชมมตาเวนต่นื้เนาะแต่ตเนี่ตละเืออภธรรมะอุแพอุลลสวานะคือธาตโจเนี่ยติดเนีล้อุรลสวานนะมุชีข้อชีประสินะธรรมะตาเกนนะธรรมะอวืออ布าตาบาเนาะธรรมะมาซนกินาโจกคือธาตโจเนี่ย อ่าทําบามาเฮาเป็นเมียเนาะเป็นมีนี่มีเฮาว่านี่ปทูกิโลยันโลกนติสิทธุเสนอะฮะกเลทุจบเนาะนีปปเมราคติแล้วจะเตามมนให้ะไที่นี่ลุยชีเนาะจตาสุิสเนาะมันจะไปแต่ไฟเมราคพีเนาะพอจได้กมีสัว่าช่วโมดเป็นเลยว่าเนาะนละดละ้ตะลตนนะ่หมาเจอด้วยนเนาะ นจ็ดประพบประมาณนะตะสีตะอันนี้ตะพานนาะนีเดี๋ยวนี้มงคุบาจากทุกภาษาค่ะนะลูกหมอสกะนะถ้าเปนนสคินาเสสนกาลณนการเนาะนี่นี่สีขล้ขลปิสิยมันจะไปแตไข่มลาเรื่อยนะลูกก็ทาโอ้ตเลยตตเดอปูนะแล้วตมูปูเาแล้วก็แห่ก็ดีกาันเด

နော်လားမနူဝဆာပါကျောက်တေကျောနော်ဒီစမီဘာနေတော့နော်လားရေကပ်တပ်ကိုသိပ်လုံးနေတယ်တေကျဲဘုကနေကောကြောကောဒီကော်ဝင်တံတဲ